งานนี้อยากทุ่มความสนใจไปที่ชุดอย่างเดียวนะคะ หมูอาซาว่าเลยไม่พึ่งไม้แขวนที่เป็นนางแบบหรือดาราดังเลยค่ะ เพราะอยากให้รู้ว่าชุดผ้าไทยประยุกต์ใครๆก็ใส่ได้จริงนะคะ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพราะทุกคอลเลคชันที่ดีไซเนอร์ดังออกแบบ ก็นำผ้าไทยมาร่วมด้วยเสมอ ครั้งนี้เป็นผ้าทอมัดหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่โดดเด่นด้วยสีสันสะดุดตาค่ะ มาตัดเย็บไปทั้งชุดสูทและก็เดรสเรียบหรูด้วย บอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ว่าจะทำให้ผ้าไทยดูทันสมัยไม่ยากเลยค่ะ ก็ต้องดูที่โครงเสื้อนี่แหละค่ะ
เดินทางสู่มือของนักออกแบบ
ถึงเป็นมืออาชีพแต่ยังต้องค้นคว้าอยู่เสมอนะคะ เมื่อไหร่ที่เจอโจทย์ออกแบบผ้าไทย คุณหมูจะพยายามทำความเข้าใจกับเจ้าของภูมิปัญญาในท้องถิ่นค่ะ เพื่อจะดึงเอกลักษณ์ออกมาเป็นจุดขายในการออกแบบนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ผ้าไทยประยุกต์ได้รับความนิยมมากขึ้น แต่ปัญหาก็คือผลิตไม่ทันกับความต้องการของตลาดนั่นเองค่ะ
ผู้ผลิตผ้าเราก็ต้องเลือกผู้ผลิตผ้าที่สามารถรองรับได้เพราะจริงๆงานชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทำแบบไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่างานแฟชั่นมันเป็นงานที่ต้องมี deadline เพราะเนี่ย มันก็ ต้องทำให้เราวางแผนการทำงานที่รัดกุมขึ้น หากว่าทำเป็นเสื้อผ้าชั้นสูงเป็นจำนวนไม่เยอะเนี่ยมันไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเราจะทำขึ้นเป็น ที่มันเป็น mass มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตผ้าที่มีมาตรฐานตรงตาม มาตรฐานของต่างประเทศ แล้วก็ด้วยระยะเวลาเพราะเนี่ยก็ทำให้ดีไซเนอร์ต้องวางแผนการทำงานให้ มีเวลาเผื่อถึงการดูถึงการเตรียมผ้า
เราก็ในฐานะนักแสดงนะคะ เรารักการใส่ผ้าไทยอยู่แล้ว เราก็จะสวมใส่ผ้าไทยกันอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะคือแพนว่าเราสามารถนำกลับมาใช้หรือตัดเย็บในรูปแบบที่ทันสมัยดูเทรนด์ที่เราสามารถสวมใส่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนละกันค่ะ
เหมือนเจอทางลัดค่ะ เพราะดีไซเนอร์รุ่นใหม่ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ โอกาสดีสุดๆนะคะ ได้ฟังประสบการณ์จริงตลอด 8 ปีของคุณหมูอาซาว่า สอนกันตั้งแต่วิธีคิดการออกแบบไปจนวิธีตัดเย็บ โดยเฉพาะค่ะ เขาบอกว่าต้องนำผ้าขาวม้าร้อยสีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาตัดเย็บมันยากไงสีมันเยอะ คุณหมูสอนด้วยว่าต้องเลือกวางลายผ้ายังไง ชุดถึงออกมาดูเก๋ทันสมัยนะคะ ลองผิดลองถูกกันอยู่นาน 3 เดือนค่ะคุณผู้ชมคะ ออกมาเป็นชุดสวยขึ้นแสดงในงานเส้นทางผ้าไทย เส้นใหญ่แห่งภูมิปัญญาเทิดไท้องค์ราชินี ที่เหล่าดีไซเนอร์รุ่นใหม่ทั้งได้วิชาแล้วก็ได้แรงบันดาลใจกลับบ้านไปด้วยค่ะ
เหมือนแบบสิ่งที่เห็นมาตลอดอะค่ะก็คือผ้าไทยมันจะแบบเหมือนให้มีแค่ให้ผู้ใหญ่ใส่แบบว่าเด็กจะแบบเข้าไม่ค่อยถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่ายากอะค่ะถ้าเรื่องดีไซน์อะค่ะก็เหมือนพี่หมูก็จะแนะนำเราแบบว่าเหมือนเรายังเรียนอยู่อะเราก็จะแบบไม่รู้ว่าแบบเออจริงๆอะการออกแบบอะมันแบบ ต้องแบบอาศัยประสบการณ์ด้วยค่ะแบบในการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการทำอะค่ะ
จริงๆการทำเสื้อไทยเสื้อตัดเสื้อจากผ้าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่สิ่งที่มันท้าทายกว่าคือเรื่องของการเปลี่ยนค่านิยมของคนไทยที่ รู้สึกว่าผ้าไทยแก่หรือมันเป็น traditional หรือมันต้องใส่ในเฉพาะงานทางการเท่านั้น หรือว่าเป็นงานที่แบบไม่ใช่งานแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น วิธีคิดหลักในการสร้างงานครับ
อย่าลืมนะผ้าไทยราคาไม่ถูกนะครับ แต่ละผืนเนี่ยเป็นแสนเป็นหมื่นก็มีเยอะแยะไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่ให้ก็เรียกว่าเป็นเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคนะครับ ซึ่งการเที่ยวประเทศไทยเราพยายามส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้าไปดูถึงแหล่งที่มีการผลิต
ในฐานะนายกสมาคมแฟชั่นดีไซเนอร์ไทยคุณหมูอาซาว่ามองว่าช่วงนี้แบรนด์ไทยกำลังโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ามีดีไซเนอร์หน้าใหม่เยอะอยู่นะคะ อย่างเจ้าตัวเองก็มีธุรกิจเสื้อผ้าอยู่ในมือถึง 4 แบรนด์ค่ะ คนที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เลยต้องเตรียมรับมือกับการแข่งขันจากทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์นอกนะคะ ที่แม้ในแง่คุณภาพเราสู้ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ยังคงขาดการสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่อีกมากเลยล่ะค่ะ